รวมบัญชีเงินฝากดอกเบี้ยสูงจากหลากหลายสถาบันทางการเงินอัตราดอกเบี้ยนะครับตั้งแต่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จนถึงสูงสุดที่ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แคมเปญบัญชีเงินฝากประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกแปด นะครับ กับเงินฝากดอกเบี้ยสูงนะครับ ฝากประจำ สิบสอง เดือน หรือฝากประจำ เก้า เดือน ให้อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จากธนาคารไทยเครดิตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน สิทธิประโยชน์บัญชีเงินฝากประจำทันใจ สิบสอง เดือนนะครับ หนึ่ง มอบดอกเบี้ยสูงสุดถึง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สอง รับดอกเบี้ยทันทีเมื่อฝากด้วยเงินสดณวันที่เปิดบัญชี และมีการหักภาษีหน้าที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากร สาม เปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง หนึ่งแสน บาท และสูงสุดไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสน บาท สำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดากรณีเงินฝากบางส่วนหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนดธนาคารจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยเป็นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศของธนาคารและหักคืนดอกเบี้ยส่วนที่เกินไปสำหรับดอกเบี้ยหากไม่ได้ถอนออกหรือนำมาฝากเพิ่มหลังจากที่วันเปิดบัญชีหรือฝากต่อธนาคารจะถือว่าเงินฝากส่วนที่เกินจากจำนวนเปิดบัญชีครั้งแรกหรือจำนวนเงินฝากต่อและจะคำนวณดอกเบี้ยให้ในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์และหักภาษีหน้าที่จ่ายตั้งแต่บาทแรกสามารถถอนเงินฝากส่วนเกินได้ทั้งจำนวนแต่ไม่สามารถถอนเงินฝากบางส่วนของเงินต้นที่รับดอกเบี้ยณวันที่ฝากเงินต้นครั้งแรกที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อหากถอนบางส่วนจนทำให้เงินต้นลดลงต่ำกว่าเงินที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อต้องปิดบัญชีเท่านั้นกรณีถอนเงินต้นหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนดระยะเวลาการฝากหรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไข ของบัญชีเงินฝากประจำทันใจธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศของธนาคารณวันที่ผิดเงื่อนไขหลังหักภาษีหน้าที่จ่ายตามระยะเวลาที่ฝากเงินนั้นสำหรับดอกเบี้ยธนาคารจ่ายเกินไปรวมภาษีหักหน้าที่จ่ายธนาคารจะหักคืนเงินต้นที่ฝากไว้กับธนาคารทั้งนี้ลูกค้าต้องเป็นผู้ขอคืนภาษี หักหน้าที่จ่ายดังกล่าวจากกรมสรรพากรด้วยตนเอง เมื่อครบระยะเวลาฝากลูกค้าต้องแจ้งความประสงค์ในการฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจหรือประสงค์ฝากประเภทบัญชีเงินฝากอื่นๆของธนาคารในช่วงระยะเวลานี้ผู้ฝากจะติดต่อแจ้งความประสงค์ที่สาขาที่เปิดบัญชีตั้งแต่วันที่ครบกำหนดระยะเวลาการฝากในช่วงหนึ่งเดือนนะครับช่วงระยะเวลาที่ผู้ฝากติดต่อธนาคารและคิดอัตราดอกเบี้ยตามประกาศในขณะนั้นจากยอดเงินคงเหลือในบัญชีทุกสิ้นวันและหักภาษีหน้าที่จ่ายที่ผู้ฝากติดต่อกับทางสาขาที่เปิดบัญชีแจ้งความประสงค์ฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจหรือวันที่พ้นระยะเวลาหนึ่งเดือนนับตั้งแต่เงินฝากครบกำหนดหักภาษีหน้าที่จ่ายตั้งแต่บาทแรก หากบัญชีเงินฝากประจำทันใจครบกำหนดผู้ฝากไม่มาติดต่อที่สาขาเปิดบัญชีภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนนับจากวันที่ฝากครบ วันที่เงินฝากครบกำหนด บัญชีดังกล่าวจะถูกโอนอัตโนมัติเป็นเงินฝากออมทรัพย์ทั้งจำนวน และอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามประกาศของธนาคาร แคมเปญนี้นะครับสามารถเริ่มออมกับธนาคารไทยเครดิตได้นะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด หรือจนกว่านะครับแคมเปญนี้จะสิ้นสุดลงนะครับ หรือจนกว่า คนจะฝากจนเต็มนะครับ เต็มเต็มที่ประกาศเอาไว้นะครับ ก็จะหยุดนะ เพราะนั้นสามารถที่จะไปฝากเงินได้ที่ธนาคารไทยเครดิตทุกสาขานะครับ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ สอง หก เก้า เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ สอง หก เก้า เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ นะครับ เอกสารประกอบการเปิดบัญชีนะครับ บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะ สามารถเปิดบัญชีได้ หมายเหตุการปิดบัญชีสามารถปิดบัญชีได้เฉพาะสาขาที่เปิดบัญชีเท่านั้น และต้องทำการปิดบัญชีด้วยตนเองเท่านั้น สอง ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขต่างๆให้เป็นไปตามที่ประกาศของธนาคาร สาม อัตราดอกเบี้ยเงินฝากอัตราค่าธรรมเนียมและบริการอื่นๆตามประกาศธนาคารและตามระเบียบที่ธนาคารกำหนดไว้ สี่ เงินฝากนี้ได้รับความคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากตามจำนวนที่กำหนดเอาไว้ ธนาคาร Land and House นะครับออกแคมเปญประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกแปด กับแคมเปญบัญชีออมทรัพย์ คุ้มครองโรคร้าย บี ยู Health นะครับฝากเท่าไหร่ก็ได้คุ้มครองเพิ่มเท่านั้นนะครับสูงสุดที่ หนึ่ง ล้านบาทไม่ต้องจ่ายค่าเบี้ยประกันนะครับเหมือนการฝากเงินแต่ได้ความคุ้มครองถึง สามสิบ โรคร้ายด้วยกันนะครับเมื่อคุณมีโรคร้ายนะครับเขาก็จะให้ความคุ้มครองนะครับกับวงเงินของคุณนะโดยที่เงินฝากของคุณก็ยังอยู่นะอยู่ครบนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันรายละเอียดแคมเปญบัญชีออมทรัพย์ คุ้มครองโรคร้าย บี ยู Health นะครับเริ่มต้นฝากขั้นต่ำเพียง หนึ่งแสน บาท ยิ่งฝากมากยิ่งให้ความคุ้มครองมากให้ความคุ้มครอง สามสิบ โรคร้ายสูงสุด หนึ่ง ล้านบาทประหยัดเวลาไม่ต้องตรวจสุขภาพเพียงตอบคำถามสุขภาพเท่านั้นนะครับหมดกังวลเรื่อง การจ่ายค่าเบี้ยประกันดอกเบี้ยสูงและจ่ายดอกเบี้ยรายเดือนไม่เสียภาษีดอกเบี้ยนะครับกรณีดอกเบี้ยรับไม่เกิน สองหมื่น บาทตามอัตราที่กรมสรรพากรกำหนด สะดวกสบายและคล่องตัวสูงสามารถใช้บริการ แอล เอช บี ยู Mobile Banking Application ได้การคำนวณภาษีดอกเบี้ยรับเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดไว้นะครับเป็นไปตามกรมสรรพากรกำหนดเงื่อนไขโปรโมชั่นบัญชี ออมทรัพย์คุ้มครองโรคร้าย บี ยู Health นะครับ หนึ่ง เปิดบัญชีในนามบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีถึง หกสิบห้า ปี แล้วก็ต่ออายุได้ไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี วิธีการนับนะครับเท่ากับพศเกิด และจะไม่อยู่ระหว่างการพักรักษาตัวเนื่องจากเจ็บป่วยหรือบาดเจ็บนะครับและจะต้องมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ไม่มีส่วนหนึ่งส่วนใดพิการไม่มีโรคประจำตัวและไม่มีโรคร้ายแรงนะครับก่อนวันที่มีสิทธิ์ได้รับความคุ้มครอง จำนวนเงินเปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาทและไม่กำหนดจำนวนเงินสูงสุดผู้ฝากหนึ่งรายต่อหนึ่งบัญชีเท่านั้นไม่รับเปิดบัญชีร่วมกำหนดยอดเงินคงเหลือในบัญชีไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทและผู้ฝากไม่สามารถทำรายการถอนโอนจนทำให้ยอดคงเหลือในบัญชีต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทยกเว้นกรณีการทำรายการถอนเพื่อขอปิดบัญชีเท่านั้น สำหรับระยะเวลาเอาประกันภัยของผู้ฝากแต่ละราย ผู้ฝากสามารถตรวจสอบวันที่คุ้มครองโดยการดาวน์โหลดเอกสารหนังสือรับรองการทำประกันและเอกสารสรุปเงื่อนไขคุ้มครองข้อกำหนดข้อยกเว้นของกรมธรรม์ประกันภัยกลุ่มนะครับโดยย่อผ่าน เอ็ม ที แอล Click นะครับแอปพลิเคชัน ลูกค้าต้องแถลงประวัติสุขภาพตามแบบฟอร์มที่บริษัทได้กำหนดเอาไว้แล้วก็ผ่านเกณฑ์การพิจารณารับประกันโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตนั่นเองนะครับอ่านะเป็นหนึ่งในรูปแบบความคุ้มครองแบบหนึ่งนะคือต้องเข้าใจก่อนว่า มันไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะทำได้นะคนที่ทำได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่ หนึ่งนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆสุขภาพไม่ดีแล้วจะมาทำเพื่อหวังเงินอันนั้นก็ไม่ได้นะต้องแฟร์กับเขาหน่อยแล้วก็เป็นแคมเปญเงินฝากที่หนึ่งเงินต้นไม่หายนะครับการส่ง การทำประกันเนี่ยคือต้องรู้ก่อนว่าการทำประกันโดยเฉพาะประกันสุขภาพเนี่ยมันเป็นเบี้ยจ่ายทิ้งนั่นคือถ้าคุณไม่เป็นอะไรในปีนั้นนะครับ เงินที่คุณจ่าย เป็นรายปีหรือรายเดือนเนี่ยมันก็จะหายไปมันไม่ได้มีการเวสกลับคืนมาเหมือนกับประกันชีวิตนะรูปแบบประกันชีวิตมันจะเงินที่ส่งไปนะครับเมื่อถึงครบกำหนดหรือครบระยะเวลาเงินนั้นก็จะเวนคืนกลับมาให้คุณนะแต่ประกันสุขภาพไม่เหมือนกันนะครับมันเป็นเบี้ยจ่ายทิ้งเนาะ เพราะนั้นอันนี้ต้องรู้ก่อนนะต้องรู้ก่อน อ่ะนะครับมาดูกันว่างว่าคุ้มครองโรคร้ายเนี่ยโรคอะไรบ้าง หนึ่ง โรคกล้ามเนื้อเสื่อม สอง โรคสมองเสื่อมชนิดอัลไซเมอร์ สาม กล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันจากการขาดเลือด สี่ โรคไวรัสตับอักเสบขั้นรุนแรง ห้า โรคโลหิตจางจากไขกระดูกไม่สร้างเม็ดโลหิต หก การผ่าตัดลิ้นหัวใจโดยวิธีการเปิดหัวใจ เจ็ด อัมพาตของกล้ามเนื้อ แขนและขาหรือขา แปด โรคเยื่อหุ้มสมองและไขสันหลังอักเสบ จากเชื้อแบคทีเรีย เก้า ไตวายเรื้อรัง สิบ โรคพาร์กินสัน สิบเอ็ด นะครับ ตาบอด สิบสอง สูญเสียการได้ยิน สิบสาม โรคแรงดันในหลอดเลือดแดงปอดสูงแบบปฐมภูมิ สิบสี่ โรคมะเร็งระยะลุกลาม สิบห้า การทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง สิบหก โรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตัน สิบเจ็ด ตับวาย สิบแปด การสูญเสียความสามารถในการพูด สิบเก้า การผ่าตัดเส้นเลือดแดงใหญ่ เออออต้านะ ยี่สิบ โรค หลอดลมปอด อุดกั้นเรื้อรังขั้นรุนแรง โรคปอดระยะสุดท้าย ยี่สิบเอ็ด แผล ไหม้ฉกรรจ์ ยี่สิบสอง สมองอักเสบจากการติด จากเชื้อไวรัส ยี่สิบสาม การผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะหรือปลูกถ่ายไขกระดูก ยี่สิบสี่ ภาวะอะแพริก ยี่สิบห้า ภาวะโคม่า ยี่สิบหก โรคของเซลล์ประสาทควบคุมการเคลื่อนไหว ยี่สิบเจ็ด โรคโปลิโอ ยี่สิบแปด โรคผ่าตัด เส้นเลือดเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ ยี่สิบเก้า โรคระบบประสาทมัลติเพิลสเคลอโรซิส สามสิบ การเจ็บป่วยระยะสุดท้ายนะครับ นี่คือโรคที่ได้รับความคุ้มครองนะครับนะทั้งนี้นั้นเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบกรมธรรม์ด้วยนะนี่อันนี้คือกรมธรรม์นะเมื่อเราไปเปิดบัญชีปุ๊บมันจะได้มาพร้อมกรมธรรม์เนาะว่าได้เงินจำนวนเอาประกันเท่าไหร่นะครับเท่าไหร่ นะตามวงเงินของคุณนะว่าวงเงินเอาประกัน ประมาณเท่าไหร่แล้วก็มีรายละเอียดเนี่ยให้อ่าน ผมไม่อธิบายฟังนะมันยาวนะครับสามารถที่จะไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับที่เว็บไซต์ของ แอล เอช Bank นะครับ Land and House ได้เลย นะเห็นไหมไปอ่านรายละเอียดได้เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับคือข้อดีเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าเป็นรูปแบบเงินฝากที่หนึ่งคุณฝากเงินไปอ่ะ เอ่อ เงินคุณไม่หายนะครับเงินคุณไม่หายและได้รับความคุ้มครองเงินฝากเหมือนเป็นออมทรัพย์ทั่วไปเลยแต่มันผนวกกับตัว ได้ ดอกเบี้ยด้วยได้ตัว ประกันด้วยนะครับดอกเบี้ยเนี่ยจะได้รับทุกเดือนนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคือดอกเบี้ยไม่สูงหรอกคือต้องเข้าใจก่อนว่า แคมเปญบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ที่คุ้มบวกกับคุ้มครองเนี่ยเขาเน้นว่าฝากแล้ว คุ้มครอง โรคร้ายหรือฝากแล้วเหมือนกับทำประกันแต่ ที่ไม่เหมือนคือเงินคุณไม่หายไปไหนนะ เงินคุณก็ยังอยู่เนี่ยแหละนะครับ คุณฝากไปแสนหนึ่งเงินคุณก็อยู่แสนหนึ่งนะครับ แล้วคุณก็ได้รับความคุ้มครองนะครับ นะเพิ่มเท่านะคุ้มครองเพิ่มเท่านั้นนะ นะครับ คุ้มครองอฝากหนึ่งแสนคุ้มครองหนึ่งแสนอย่างเงี้ยนะครับ คุณก็คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องไปทำประกัน สุขภาพแบบอื่นที่มันเบี้ยทิ้งอะไรก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ แล้วแต่ นะธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับ ออกแคมเปญบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษี เค เค พี Tax Free นะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ออมต่อเนื่องไม่มีหยุดกับ เค เค พี Tax Free จุดเด่นของแคมเปญบัญชีเงินฝาก เค เค พี Tax Free ออมต่อเนื่องสร้างวินัยให้อัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ หนึ่ง เลือกออมได้ตามใจแบบ ยี่สิบสี่ เดือนหรือ สามสิบหก เดือน รับดอกเบี้ยเต็มจำนวน ไม่ถูกหักภาษีดอกเบี้ยเงินฝาก มี เอส เอ็ม เอส ช่วยเตือนไม่พลาดการออมในแต่ละครั้ง เริ่มต้นการออมเพียง ห้าร้อย บาทต่อเดือน เปิดบัญชีได้ที่ธนาคารเกียรตินาคินภัทรทุกสาขา หรือผ่านแอป เค เค พี Mobile นะครับ แคมเปญบัญชีเงินฝากปลอดภาษี เค เค พี Tax Free ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงื่อนไขผลิตภัณฑ์ หนึ่ง ให้ผู้บริการนะครับ ทั้งประเภทแบบมีสมุดคู่ฝาก เค เค พี Tax Free และแบบไม่มีสมุดคู่ฝากคือ เค เค พี e-Tax Free สอง ผู้ฝากหนึ่งรายสามารถเปิดบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษีทุกระยะเวลาการฝากได้เพียงหนึ่งบัญชีเท่านั้น ซึ่งนับรวมทุกธนาคาร สาม ผู้ฝากจะต้องมีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ของธนาคาร เพื่อใช้รับดอกเบี้ยและยินยอมให้ธนาคารหักเงินจากบัญชีดังกล่าว เพื่อฝากเข้ากับบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษีในทุกเดือน จนกว่าจะครบระยะเวลาการฝาก โดยชื่อบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ต้องตรงกับชื่อบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษีนั่นเองนะครับ สี่ นะครับ เงินฝากเป็นเงินฝากติดต่อกันทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้ง โดยยอดเงินฝากต้องเป็นยอดที่กำหนดตั้งแต่แรกเริ่มหรือฝากครั้งแรกเท่านั้น เช่น ระยะเวลาการฝากนะครับ ยี่สิบสี่ เดือน เปิดบัญชีขั้นต่ำ ห้าร้อย บาท แล้วก็สูงสุดไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ระยะเวลาการฝาก สามสิบหก เดือน เปิดบัญชีขั้นต่ำ ห้าร้อย บาท สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ห้า กรณีผู้ฝากขาดการฝากมากกว่า สอง ครั้งขึ้นไป หรือทำรายการถอนเงินก่อนครบระยะเวลาการฝาก ธนาคารจะดำเนินการปิดบัญชี และโอนยอดเงินฝากและดอกเบี้ยรับนะครับ หากมีเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์คู่โอนที่ธนาคารได้มีการกำหนดเอาไว้ หก ตลอดระยะเวลาการฝากผู้ฝากจะไม่สามารถถอนเงินฝากดังกล่าวได้ เว้นแต่เป็นการถอนเพื่อปิดบัญชีเท่านั้น ทำความรู้จักกับเงินฝากประจำปลอดภาษี เค เค พี Tax Free กันนะครับ บัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษี เค เค พี Tax Free เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ออกแบบมาเพื่อสร้างวินัยทางการออมให้มีความต่อเนื่อง พร้อมรับผลตอบแทนที่คุ้มค่า ช่วยให้ผู้ที่ฝากนะครับบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้ ด้วยเงินฝากปลอดภาษีในอัตราดอกเบี้ยสูงสุด สอง จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เริ่มต้นง่ายๆ ห้าร้อย บาท ยืดหยุ่นนะครับ เลือกฝาก ยี่สิบสี่ เดือนหรือ สามสิบหก เดือน สะดวกเปิดบัญชีและจัดการฝากผ่านแอป เค เค พี Mobile ได้ทุกเวลานะครับ ทำให้ไม่ต้อง เดินทางมาอัพบุ๊กมาฝากเงินอะไรเงี้ย เสียเวลานะครับ ปลอดภัย หมดกังวลเรื่องความปลอดภัย เพราะได้เพราะเงินฝากได้รับความคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝาก มีระบบช่วยเตือนไม่พลาดการเตือนในแต่ละครั้งนะครับ ทำให้ไม่พลาดเป้าหมายในการออมนั่นเองนะครับ ธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับ ออกแคมเปญบัญชีเงินฝากประจำ เค เค พี eFix ฝาก สิบสอง เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ออมวันนี้เพื่อคนที่คุณรัก เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดและวิธีการเปิดแคมเปญเปิดบัญชีนี้กัน บัญชีเงินฝากประจำออนไลน์ยิ่งฝากยิ่งได้ให้ดอกเบี้ยสูงนะครับ จุดเด่นก็คือเปิดบัญชีเงินฝากประจำออนไลน์ผ่าน เค เค พี Mobile ง่ายๆด้วยตนเองโดยไม่ต้องไปสาขา หนึ่งบัญชีเลือกได้หลายระยะเวลาไม่ว่าจะเป็น สาม เดือน หก เดือน สิบสอง เดือน ไม่ต้องฝากต่อเนื่องทุกเดือน เริ่มต้นฝากเพียง ห้าพัน บาท รับดอกเบี้ยในอัตราที่แน่นอน รับดอกเบี้ยเพิ่มสูงสุดที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เมื่อเปิดบัญชี เค เค พี Savvy เพื่อเป็นบัญชีรับดอกเบี้ยของ เค เค พี eFix นั่นเองนะครับ นี่คือจุดเด่นนะ อัตราดอกเบี้ยของบัญชีเงินฝากประจำออนไลน์ เค เค พี eFix เงินฝากประจำฝาก สาม เดือนนะครับ ไม่จำกัดวงเงินการฝากได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงินฝากประจำ หก เดือนไม่จำกัดจำนวนเงินฝากได้อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงินฝากประจำพิเศษ เก้า เดือน สูงสุดไม่เกิน สองร้อย ล้านบาท ให้อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงินฝากประจำ สิบสอง เดือน ไม่จำกัดวงเงินการรับฝากรับดอกเบี้ย หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ
เงื่อนไขของบัญชีเงินฝากประจำ เค เค พี eFix นะครับ หนึ่ง เงื่อนไขผลิตภัณฑ์ให้บริการเฉพาะประเภทลูกค้าบุคคลธรรมดา สัญชาติไทย อายุตั้งแต่ สิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด และเข้าเงื่อนไขผลิตภัณฑ์ที่ธนาคารได้กำหนดไว้ สอง ผู้ฝากสามารถขอเปิดบัญชีได้เฉพาะบัญชีที่มีชื่อบุคคลคนเดียวที่เป็นเจ้าของบัญชี และผู้ฝากหนึ่งรายเปิดได้หนึ่งบัญชี โดยไม่จำกัดรายการฝาก สาม นะครับ ฝากได้ที่ทุกสาขาของธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับ และบริการ เอ็น ดี ไอ ดี นะครับ หรือตู้ เอ ไอ เอส นะครับ สมาร์ท สามารถตรวจสอบรายละเอียดนะครับได้นะ หรือเคาน์เตอร์เซอร์วิสใน เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา หรือจุดยืนยันตัวตนด้วยเครื่องกรุงศรี เอ ที เอ็ม หรือจุดบริการกรุงศรี I confirm นะครับ สามารถตรวจรายละเอียดได้ สี่ ผู้ฝากจะต้องมีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์หรือบัญชีกระแสรายวันของธนาคาร เพื่อเป็นตัวรับอัตราดอกเบี้ยนะครับ โอนดอกเบี้ย โดยชื่อบัญชีต้องตรงกับบัญชีเงินฝากประจำแบบไม่มีสูตรคู่ฝาก หรือ เค เค พี eFix ห้า นะครับจำนวนเงินเปิดบัญชีขั้นต่ำ ห้าพัน บาท และฝากครั้งต่อไปนะครับ ต้องฝากจำนวนไม่น้อยกว่า ห้าพัน บาทต่อรายการ หก จ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากนะครับ เจ็ด กรณีถอนเงินก่อนครบกำหนด ผู้ฝากจะถอนเต็มจำนวนยอดเงินฝากแต่ละรายการนะครับ รายระยะเวลาฝากไม่ถึง สาม เดือนนับตั้งแต่วันฝากธนาคารไม่จ่ายดอกเบี้ย ระยะเวลาการฝากตั้งแต่ สาม เดือนขึ้นไปนับตั้งแต่วันที่ฝาก แต่ยังไม่ถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์ทั่วไปณวันที่ฝาก แปด กรณีถอนเงินเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากสำหรับระยะเวลาฝากปกติ ธนาคารจะทำการฝากต่อโดยอัตโนมัตินะครับ ตามประเภทและระยะเวลาการฝากเดิม ซึ่งผู้ฝากจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเท่ากับอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก ฝากประจำที่ธนาคารประกาศได้กำหนดเอาไว้ณขณะนั้นสำหรับระยะเวลาพิเศษนะครับ ธนาคารจะทำการฝากต่ออัตโนมัติให้ในระยะเวลาฝาก หก เดือน โดยรับดอกเบี้ยในอัตราปกติที่ธนาคารประกาศณขณะนั้น เก้า นะครับ ธนาคารจะคำนวณและหักภาษีเงินได้นะครับ หักณที่จ่ายจากดอกเบี้ยเงินฝากตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรที่มีการกำหนดเอาไว้นั่นเองนะครับ สิบ นะครับ อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขเป็นไปตามประกาศของธนาคารนั่นเองนะครับ